ผมครับ tntwo123 วันนี้ผมจะมาเล่นเอ้ยเออถูกละ123วันนี้ผมจะมาเล่นเกม TSRP วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลด mod ในเกม TSRP เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เอ้ยบอกเสียงหน่อยวันนี้ผมจะมาเล่นเกม TSRP ไม่ใช่ละผมมาสอนนะครับ สอนลง mod ขั้นแรกกดอันนี้เลยนะครับนี่อันนี้เลยนะครับ นี่อันที่ผมชี้ไว้นี่นะครับนี่อันนี้กดมันลิงกล่องไอ้น่ะ กดด้านล่างสุด แล้วมันจะเข้า Google ให้เลยครับท่านผู้ชมก็รอไปรู้ไหมทำไมผมถึงไม่ถ่ายคลิปเพราะว่าผมเบื่อไม่มีอะไรทำอ่ะเหี้ยลืมเปิดเน็ตนี่หว่าไอ้ควายเอ้ยไอ้ควายไอ้โง่ไอ้โง่กดไปไอเออแม่งกูก็ไม่เปิดเนี่ยควายเอ้ยเชื่อมต่อเสร็จแล้ว กดเข้าเกม TSRP ใหม่เลยแม่งผมลืมกดลิงก์ใหม่ลิงก์ใหม่ครับลิงก์ใหม่ลิงก์ใหม่โอเครอที่กระลอมช่วยดาวน์โหลดรอจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ รอรอนะครับรอครับ ผมจะสอนวิธีแต่งไฟล์ได้นะครับ ง่ายมาก คุณจะเอา YouTube หรือไอ้นี่ก็ได้ข้างบนนี้ครับ ที่ผมชี้ไว้ข้างล่างนี้เนี่ยครับ กดตรงผมจะเลือกอันบนสุดนะครับ นี่นี่อยากจะมี mod อะไรเบบๆแล้วก็173สกิอะไรไม่รู้อ่ะไม่ออก weapon pack อะไรไม่รู้ไอเซตอะไปเพิ่มรายการอะไรไม่รู้ในชีวิตอะไรแบบอะไรอ่านไม่ออกอ่ะซูเปอร์ฮีโร่อะไรมีนี่อันนี้ก็รถ Plants vs Zombies ก็มีนะครับ มีประมาณนี้แหละไม่อยากจะเลยเออนี่ก็มีครับมีทอมเดี๋ยวผมจะเอาเป็นทอมกับเม็ดดีปะอย่างเช่นผมเอาเป็น Plants vs Zombies นะครับไม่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 เอาเป็นไม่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 เฮียคนเลือกมาใช่ไหมเอา Plants vs Zombies แหละกดคลิกไปที่มันเลยนะครับเสร็จแล้วนี่ก็รอจนกว่ามันจะดาวน์โหลดเสร็จครับท่านผู้ชมรอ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 เร็วเร็วที่เออมาแล้วกดเปิดไฟล์เลยนะครับ ถ้าเออกดไม่เป็นไรจะกดเอาออกครับ แล้วหาคำว่า Plants vs Zombies นี่ครับ กดคลิกไปทีนึงกดดาวน์โหลดตรงนี้ที่ผมชี้ไว้ กดปุ๊บเสร็จเลื่อนมา มันจะมีคำว่า Plants vs Zombies อยู่นี่นะครับ กดค้างกดตัดตรงนี้เลยนะครับ กด X จุดเล็กๆนั่น แล้วกดไปที่อันแรกเลยนะครับ แล้วกดไปที่ Android Data นะครับ แล้วก็หานี่ครับ มันจะมีเกม TSRP อยู่ กดเข้าไปเลยนะครับ กดอันข้างล่าง กดอัน B ข้างบน แล้วกดข้างล่างนี่ครับ คือวางแค่นี้ครับ เสร็จแล้วให้คุณกดออกก่อนนะครับ แล้วเข้าเกมเลยนะครับ มันจะขึ้นให้นะครับ แค่นี้ครับ ง่ายสั้นๆ ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับที่ขอตัวลาไปก่อน ไอ้ เหี้ยเอ้ย โฆษณาไอ้ควาย แม่งโฆษณา แม่งโฆษณา แม่งโฆษณาไอ้ ควายเอ้ย กดกากบาท นี่นะครับ แม่งตะกี้โฆษณาไอ้ควายเอ้ย เอาแหละอีก อ้าวมึง ตะกี้โฆษณาครับ แม่งเลย กดนี้กดคำว่าโหวตนะครับ นี่มันจะมีแพนซอมบี้ครับ นี่จะมีแพนซอมบี้ ผมจะเป็นซอมบี้นี่นะครับ กดตรงรูปมันแล้วก็นี่ได้มาแล้วครับนี่ โอ้ยบทมันไม่มีวันตายหรอกแค่นี้ครับฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ผมด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเพราะว่าแม่งเลย ผมเบื่อ บายอีก